ข้อที่ สี่สิบเจ็ด ถ้าสารละลายในใบมีความเข้มข้นน้อยกว่าในราก การลำเลียงน้ำจากรากไปยังใบจะเป็นอย่างไร คะ คำถามข้อนี้นะถามว่าการลำเลียงน้ำจากรากไปยังใบ จะเป็นอย่างไร condition ที่เขาให้มาก็คือถ้าสารละลายในใบมีความเข้มข้นน้อยกว่าในราก ก่อนอื่นก่อนที่เราจะรู้ว่าการลำเลียงน้ำจากรากไปใบเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราควรจะรู้ก่อนว่า วิธีที่พืชลำเลียงน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรและมีสิ่งใด ที่ส่งผลต่อการลำเลียงน้ำบ้างนะคะ การลำเลียงน้ำ จาก ราก ไปใบ คำถามการลำเลียงน้ำของพืชเนี่ย ลำเลียงอะไร ที่ไหน นะคะแล้วใช้เซลล์อะไรในการลำเลียง เราต้องรู้ตรงนี้ก่อน การลำเลียงน้ำเนี่ย จะเกิดขึ้นภายในไซเลม ซึ่งประกอบด้วย เวสเซล บวกกับเทรคีด ที่ตายแล้ว นะคะลำเลียงอะไรลำเลียงน้ำ และ แร่ธาตุ ที่สำคัญ การลำเลียงน้ำเนี่ยปกติการลำเลียงมันจะมีสองแบบคือใช้พลังงานกับไม่ใช้พลังงานนะคะ ตัวของการลำเลียงน้ำเนี่ยเป็นการลำเลียงที่ ไม่ใช้พลังงาน หมายความว่าพืชเนี่ยไม่จำเป็นต้องผลิต เอ ที พี หรือผลิตพลังงานอะไรออกมาเพื่อทำการลำเลียงน้ำ แล้วเขาใช้พลังงานอะไรในการดึงน้ำขึ้นสู่ด้านบน นะคะ เวลาที่ลำเลียงเนี่ยเขาจะลำเลียง จากยารากไปยอด อาศัยแรงทั้งหมดสามแบบด้วยกันคือ หนึ่ง Transpiration pull หรือแรงดึงจากการคายน้ำ นะคะ สอง root pressure หรือแรงดันราก และ สาม คือ capillary reaction แต่ละอย่างเนี่ยมีความสำคัญต่างกันนะคะ มาดูแรงแรก transpiration pull หรือแรงดึงจากการคายน้ำ เมื่อไหร่ที่มีปากใบเปิด นะคะ ปากใบอยู่ส่วนท้อง ปากใบเปิดเนี่ย ก็จะมีการคายของน้ำออกมา น้ำมาจากไหน น้ำก็มาตามกิ่ง นะ โมเลกุลของน้ำเนี่ยมีแรงที่เรียกว่า cohesion force คือแต่ละโมเลกุลเนี่ย โมเลกุลของน้ำจะเรียงต่อกัน เรียกว่าแรงตึงผิวนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเทน้ำหรือมีการไหลออกไปของน้ำเนี่ย น้ำจะไม่แยกจากกัน ถ้าไม่มีแรงที่มากพอมากระทำต่อมัน มันก็จะดึงตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ ดังนั้นแล้วเนี่ย พอแรงดึงจากการคายน้ำคือเอาน้ำออกไปทางใบใช่ไหม ไอตัวพวกนี้เนี่ย น้ำที่อยู่ในลำต้นในกิ่งในใบเนี่ย ก็จะตามออกมาด้วยเป็นลำดับ แรงนี้เป็นแรงที่สำคัญที่สุดนะคะ เป็นแรงหลัก ในการลำเลียงน้ำขึ้นสู่ยอด ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ขอแค่คายน้ำได้ เท่านั้นก็ไม่มีปัญหาในการลำเลียงน้ำนะคะ ต่อไปแรงที่สองแรงดันรากนะ root pressure root pressure เนี่ยเป็นลักษณะของแรงดัน ไม่เหมือนแรงเมื่อครู่ แรงเมื่อครู่เนี่ยเป็นแรงดึงที่เกิดจากการคายน้ำ คือมันดึงออกไปจากข้างบน แล้วที่เหลือตามไป แต่ root pressure ไม่ใช่ root pressure เป็นแรงดันที่เกิดขึ้นเมื่อ พืชไม่คายน้ำ ตัวอย่าง เมื่อไหร่ที่พืชไม่คายน้ำ เมื่อปากใบปิด ไม่มีใบ อย่างในฤดูหนาวในต้นไม้ที่ผลัดใบออกจนหมด ความชื้นในอากาศสูงคายน้ำไม่ได้ ตรงนี้เนี่ยการการที่คายน้ำไม่ได้ทำให้ไม่สามารถลำเลียงน้ำขึ้นไปได้ การลำเลียงน้ำทำไมถึงต้องลำเลียงสำคัญที่ว่ามันต้องการแร่ธาตุสำคัญที่จะต้องส่งไปยังใบถูกไหม ดังนั้นมันก็ต้องหาทางยังไงก็ได้ ให้มีการนำน้ำกับแร่ธาตุขึ้นไปถึงใบให้ได้ root pressure เนี่ยเกิดจากว่าเวลาที่น้ำในอากาศ บวกกับในดินเนี่ยมีปริมาณสูง มีความเข้มข้นสูงขึ้น สภาวะนี้จะเป็นสภาวะที่เหมาะแก่การเกิดแรงดันราก พอน้ำในอากาศในดินสูงก็จะพยายามผลักตัวเองเข้าสู่รากนะรากก็จะดูดน้ำเข้ามาต่อเนื่อง การดูดน้ำของรากเนี่ยเกิดจากความแตกต่างของความเข้มข้นสารละลายนะคะ ในดินกับราก ถ้าในรากมีความเข้มข้นมากกว่า น้ำก็จะไหลเข้าสู่ราก แน่นอนว่าเมื่อมีเวลามีน้ำในดินมาก ความเข้มข้นของสารละลายในดินย่อมต่ำ น้ำก็จะไหลเข้ารากแน่นอน ก็จะค่อยๆดันน้ำขึ้นไปตามไซเลมนะคะ แน่นอนว่าแรงนี้มันย่อมได้ไม่เท่ากับแรงดึงของ transpiration pull เพราะฉะนั้นแล้ว root pressure เนี่ยจะสำคัญในต้นไม้ต้นเล็กๆ พืชเตี้ยๆ พืชสูงๆเนี่ยมันจะดันไปไม่ค่อยถึง เพราะพอถึงบนๆแล้วมันก็จะหมดแรงในการดันนะคะ พืชเตี้ยๆ มีอีกคำหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของ root pressure คือถ้าเมื่อไหร่มีความชื้นในดินและอากาศมาก จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่า guttation ก็คือน้ำในดินกับอากาศเนี่ยสูง น้ำในอากาศสูงคายน้ำไม่ได้ น้ำในดินสูง ดันเข้าราก ก็จะดันขึ้นมามากๆ จนกระทั่งเกิดเป็นหยดน้ำเกาะตามใบ ตัวอย่างก็จะเช่นพวกน้ำค้างหยดน้ำบนยอดหญ้านะตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเกาะตามใบโผล่เป็นรูๆเป็นหยดๆตามรูที่ผิวใบนะ อันนี้เรียกว่า guttation เป็นผลมาจาก root pressure อันต่อไปอันสุดท้ายคือ capillary action เป็นแรงที่เกิดจากน้ำเนี่ย เวลาหลอดเล็กๆเนี่ย ถ้าข้างบนอ่าถ้ามีโมเลกุลน้ำกับผนังท่อ น้ำมันจะมีลักษณะแบบนี้โค้งๆนะคะ ยิ่งรูเล็กเนี่ย ก็ยิ่งง่ายต่อการปีนขึ้นไปของน้ำ คือเหมือนกับเวลาที่เราตัวอย่าง เวลาน้องกินเป๊ปซี่ มันมีพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม เวลาที่ใส่หลอดลงไปแล้วเนี่ย ถ้าน้องจับหลอดไว้บางทีมันจะมีน้ำดันขึ้นมาตามหลอดนะ หรือหลอดยาคูก็ได้ อันนี้เนี่ยเป็น capillary reaction เป็นแรง ระหว่าง โมเลกุลน้ำกับผนัง แต่ว่าแรงนี้เนี่ยน้อยนิดมากเมื่อเทียบกับ transpiration pull แล้วก็ root pressure นะคะ เพราะว่ามันขยับขึ้นมาได้เป็นแบบระดับมิลอะมิลลิเมตร ดังนั้นแรงนี้เนี่ยไม่ใช่แรงที่สำคัญแต่อย่างใด เป็นแรง adhesion นะ ขึ้นเพียงเล็กน้อย ทีนี้มาดูโจทย์ ถ้าสารละลายในใบมีความเข้มข้นน้อยกว่าราก การลำเลียงน้ำจากรากไปยังใบเป็นอย่างไร แปลว่าอะไร ในใบเนี่ยมีน้ำมาก เมื่อเทียบกับราก แต่ไม่ได้บอกว่าเทียบกับ อากาศภายนอก ดังนั้นเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีการคายน้ำเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ แปลว่าในใบเนี่ยน้ำเยอะ เมื่อเทียบกับราก แต่ไม่รู้ว่าข้างนอกเนี่ยน้ำเยอะหรือน้ำน้อยกว่ากันนะ ดังนั้นเนี่ยการเพิ่มมาดูโจทย์ช้อยทีละข้อ หยุดเพราะแรงดันรากมีไม่เพียงพอ อันนี้เนี่ยไม่จริงไม่มีข้อพิสูจน์ไหนนะคะ ไม่มีข้อพิสูจน์ แรงดันรากเกิดจากอะไร เกิดจากว่าคายน้ำไม่ได้ น้ำดูดเข้าราก ถ้าน้ำดูดเข้ารากได้ แปลว่าอะไร แปลว่าก็ต้องมีแรงดันราก ในข้อนี้บอกว่าใบมีความเข้มข้นน้อยกว่าราก เราใบเนี่ยความเข้มข้นน้อยกว่าราก แปลว่าในรากความเข้มข้นมากกว่าใบ บอกไหมว่าในดินเนี่ย ในดินเนี่ยมันมีความเข้มข้นน้อยหรือมากกว่าราก ไม่ได้บอก โจทย์ข้อนี้บอกแค่ใบกับราก ดังนั้นแล้วเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าแรงดันรากมีเพียงพอหรือไม่ ข้อนี้ก็เลยเป็นผิด ข้อที่ผิดนะคะ เพราะไม่สามารถพิสูจน์ได้ พิสูจน์ไม่ได้ว่า ความเข้มข้นราก มากกว่าหรือน้อยกว่าดิน เพราะโจทย์ไม่ได้ให้ ข้อสองเป็นปกติตราบที่สารละลายในรากเข้มข้นมากกว่าสารละลายในดิน ในกรณีนี้เนี่ย เมื่อสารละลายในรากเข้มข้นมากกว่าสารละลายในดินจะเกิดการดูดน้ำเข้าสู่ราก และแน่นอนเกิดการดูดน้ำก็ย่อมเกิดแรงดันราก ถ้ามีแรงดันรากก็สามารถลำเลียงขึ้นไปจากรากไปยังใบได้แน่นอน ข้อนี้ก็ติดไว้ก่อน แต่คิดว่าน่าจะถูก นะคะ ข้อสามเป็นปกติเนื่องจากมีอัตราการคายน้ำเพิ่มขึ้น อัตราการคายน้ำเราพิจารณา ระหว่างใบ กับ สิ่งแวดล้อมภายนอก ข้อนี้บอกไหมสิ่งแวดล้อมภายนอกเป็นยังไง ไม่บอก ความร้อนไม่รู้ ความชื้นไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าอัตราการคายน้ำของพืชชนิดพืชต้นนี้เนี่ย เพิ่มขึ้นหรือลดลง ข้อนี้ก็เลยผิดเพราะว่าพิสูจน์ไม่ได้เช่นกัน ข้อสุดท้ายเป็นปกติเนื่องจากพืชมีการสังเคราะห์ด้วยแสง นะคะ ถูกหรือผิด ข้อนี้เนี่ย บอกแม้กลางวันหรือกลางคืน การสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดอะไรขึ้น การสังเคราะห์ด้วยแสงจะเกิดการเคลื่อนที่ของน้ำตาล นะอาหารไปยังส่วนที่ต้องการ ซึ่งในช้อยข้อนี้เนี่ยไม่ได้บอกเลยว่า ใบต้องการไหมหรือรากต้องการไหม ดังนั้นเราไม่มีทางรู้ว่าน้ำตาลเนี่ยจะไปสะสมไปพูอยู่ที่ไหน ไปสะสมที่ไหนที่ทำให้สาร สารละลายเนี่ยมีความเข้มข้นมากขึ้นหรือน้อยลง ข้อนี้มันไม่บอกอะไร เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ย รู้ว่ามีการสังเคราะห์ด้วยแสงแต่พิสูจน์ไม่ได้ว่ามันจะเป็นปกติจริง ดังนั้นข้อที่ถูกที่สุดในข้อที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็น่าจะเป็นข้อสองคือ ถ้าสารละลายในรากเข้มข้นมากกว่าสารละลายในดินเนี่ย แน่นอนว่าต้องเกิดการดูดน้ำเข้าสู่รากและเกิดแรงดันรากอย่างแน่นอน จึงมีการลำเลียงน้ำที่ปกติได้นะคะ